เสียงปรบมือนะครับจากพี่น้องท่านผู้ชมผู้มีเกียรตินะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับศิลปิน
ลากมาได้ ลากมา แต่โคกก็ยังลากมาได้ สาวสาว
สาธุสาธุนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานภายในลานวัดบ้าน สองคอนนะครับไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีแม่พระคงคา แม่ย่านางนะครับ เจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง ดวงวิญญาณพระเฒ่าเจ้าบ้านดวงวิญญาณของคุณย่าโมหลวงพ่อคูณพระเดชสุโธหลวงปู่โตพรหมรังสีดวงวิญญาณหลวงปู่เด่น วัดคอนบุรีนะครับ โปรดจงรับรู้รับทราบด้วยเถิดขณะนี้ทีมงานลูกเป็ดปากแบน ได้ทำการไล่ลำนะครับถวายให้กับท่านแล้ว เมื่อท่านรับรู้รับทราบก็โปรดจงดลบันดาลให้ลิเก ค่ำคืนนี้เล่นดีถูกใจพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมอย่าได้ติดอย่าได้ขัดได้เถิดสาธุสาธุสาธุ
แต่โคก็ยังลากมาได้
และก็กราบขอบพระคุณนะครับ
ก็ยังลากมาได้
กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับประธานในงานนะครับ ก็คือท่านประธานอำนาจและคุณแม่ทองเจือนะครับทองประยูรนะครับ และก็กราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์นะครับรัศมีภูตะศรีโลและพี่น้องชาวสองคอนนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจสำหรับงานนะครับก็ จัดขึ้นมา 14 คืนคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับ เป็นนิมิตหมายอย่างดีนะครับ วันนี้นะครับเราต้องรีบอกรีบใจนะครับ เรียบอกเรียบใจนะครับที่ได้ มาพบกับพระอาจารย์ดังนะครับของเมืองไทย พระอาจารย์แจ้นะครับท่านก็ มาปะพรมน้ำมนต์ให้กับพี่น้อง ที่ย่างก้าวเข้ามาภายในลานบุญ สำหรับลิเกลูกเป็ดปากแบนรำไม่เป็นสังกัดคณะใดคณะหนึ่งลูกเป็ดก็คือลูกเป็ดนะครับ รออยู่ ในใต้ชายคาของทันชิมพีฟาร์ม บางท่านก็ถามนะครับว่าทันชิมพีคืออะไร สำหรับบริษัททันชิมพี ชื่อโหดร้ายนะค เป็นโรงเชือดไก่นะครับหนึ่งเดียวของอำเภอปักธงชัย ในเครือของซีพีนะครับ บริหารงานโดยอดีตนายกนะครับตำบลงิ้ว นายเดชทันชิมพีน้องแววดาวทันชิมพลีนะครับ นี่เลยครับ บริษัทของท่านชิมพีที่ทุนสร้างนะครับให้กับลูกเป็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีงานบุญงานบ้านนะครับอยากได้ลูกเป็ดนะครับก็ ฝากเอาไว้กับน้องชายทั้งสองครับนี่น้องต้องไฟประดับนะครับ และก็น้องไก่นะครับแห่ง สองคอนนะครับรู้จักสนิทสนมกับลูกเป็ดดีนะครับ วันนี้พูดแบบกันอย่างตรงๆนะครับ เป็นราคาที่เปิดตัวนะครับ